โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า RAINBOW PIECE นะครับ ก็อยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาใน feed ผมอะนะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าแบบเป็น map One Piece ธรรมดาธรรมดาเก่าๆใช่ไหมใช่มันก็กาวจริงแหละแต่ว่า what the fuck โคตรพ่อโคตรแม่เลเวล <laughs> เอาละเราก็ตัดเข้ามาในเกมกันแล้ว แล้วก็เป็น map เก่าๆแบบนึงแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมากนะครับแล้วก็มันก็เป็น map เก่าๆนะเออนะ โอเคนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูหน้า ยู ไอ กันก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มีแปลไทยให้เหมือนกันนะครับนะ นี่ครับนะ ก็หน้าเมนูนะ โค้ดในเกม โค้ดในเกมหาจากไหน ด้านขวาล่างครับ สงสัยเจ้าของแบบเขากลัวไม่เห็นนะ <laughs> ผมว่าเจ้าของแบบเขากลัวไม่เห็นนะนะ ก็เลยปักไว้ด้านล่างแม่งเลยนะ โอเค ต่อไปก็เป็นหมวดต่ำกันนี้น่าไปปรับกราฟิกผมผมขอไปปรับแล้วกันนะ รหัส รหัสก็ เข้าร่วม Discord เพื่อใส่โค้ดใส่เหรอ ใส่สมัยอ่ะผมเข้าแล้วนะ แต่ไม่รู้คืออะไรนะเชิญเพื่อน พอช่างมันเถอะ สถิติก็อัพ stat นะครับนะ โอเคช่างมัน โค้ดในเกม นี่ไง อ๋อ อันนี้ อันนี้คือที่ที่ใส่โค้ด โอเคเข้าใจแล้ว และนี่ก็คือโค้ดในเกมนะครับนะ ก็ใครที่ไม่อยากเข้า Discord หรือว่ายังไงก็สามารถมากรอกกันได้นะครับ แต่ว่าผมขอ <laughs> เอ่อผมขอใส่แค่สองโค้ดนี้แล้วกันนะด้านล่างเนี่ยนะในคอมเมนต์นะ แต่ว่าโค้ดเก่าๆเนี่ยก็ทุกคนก็ไปหากรอกเองแล้วกันเนาะ มันเยอะเกินไปนะ เอ้ย <laughs> ทุกคนก็ไปหากรอกเองแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะ เอาล่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ย เรามารีวิวผลกันก่อนแล้วกัน ซึ่งผลนี้เขาน่าจะแจกฟรีทุกคนนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมได้มายังไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับนะ ท่า Z กันเลยแล้วกันเนาะ ท่า Z นะครับ เออเป็นก้อนเหลี่ยมๆออกไปนะ ไม่ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ท่า X นี่ดอกไม้เก็บดอกเก็บดอก
Thẹn thùng nhìn em quay phút đi mãi, anh đứng chết lặng trong mưa. Dù rằng bên em đã có ai, nhưng nơi đây anh vẫn còn chờ. Ngọt ngào em trao chẳng thấy, nhưng chỉ toàn chúa cay. Cố xóa những phút giây ngày mà bên nhau bao ước.
คือแบบกลัวเก็บดอกไม่โดนอะไรเงี้ยเก็บดอกใหญ่แม่งเลยอ่ะแบบเก็บ คือเก็บไม่โดนว่าไงแล้วอ่ะ แบบดอกโคตรใหญ่อ่ะ อู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างนะ โอเค skill C ครับผม นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ อ่ะ อีกทีหนึ่ง นี่ <laughs> skill V ครับผม นี่ ดอกไม้อีกแล้วนะฮะ เออ เจ้าของ map คงจะชอบเล่นเฟติโน่นะ <laughs> เจ้าของ map น่าชอบเล่นเฟติโน่นะ แม่งมีแต่ดอกไม้นะ skill B ครับผม skill ท้ายนะ ดอกไม้อีกแล้วนะฮะ เออ สำรวจเกาะไง เออ เดี๋ยวผมพาไปสำรวจเกาะแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ย เด่นชัดเลยนะ เจ้าทะเล ทุกคนดูหน้าเจ้าทะเลสิ โอ้ what the fuck จี้เลย what the fuck เจ้าทะเล อ่ะ ปลาดอกอ๋อตายเลย โอ้โคตรพ่อโคตรแม่เลเวลโอ้โอ้โอ้เอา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 อัพเอาไปอ่ะอ่ะตันเอาตันไหมน่ะเอาไม่ตันด้วยเออเอา ตัวอะไรวะนะ จี้สัส สวัสดีครับ คุณเป็นตัวอะไรนี่ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยปลาดอก เจ้าตายเลย โอเคอันนี้น่าเป็นโรงงานนะครับนะ โอ้ยกระตุกชิบหายเลยเวลแม่งพุ่งกระสูดเลยโอ้โหตังเป็นล้านน้อง โอ้ยโอ้ยเอาตกแมปเอา เอาตายเลยเอาหน้าอย่าคิดมากแมปแมปเก่าแมปแมปเก่าๆอย่างนี้แหละอย่าไปคิดมากเลยเออนะเออไปไปไปก่อนต่อไปดีกว่าไปไปไปแล้วโรงงาน แม่งตรงแบบตาย อันนี้เกาะอะไรมันมีต้นไม้ซากุระต้นเดียว เฟี้ยวจังวะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยไปเล่นแบ่งแล้วโอเคนะครับใครที่อยากเล่นแมปนี้ก็ผมก็จะแปะลิงก์แมปเอาไว้ด้านล่างนะครับนะก็เป็นแมปเก่าๆนะครับอย่าไปถือสาอะไรมากเลยนะก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เดียวครับนะใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเมื่อไหร่เวลมันจะหยุดเนี่ย
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดขอบฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล